ยกกองทัพ Corolla Cross ขนมาไว้ให้พี่ๆที่นี่แล้วนะคะ ที่เพชรยนต์เลยคุณพี่จัดมาได้เลยค่ะ เป็นรถที่น่าใช้มาก ถ้าใครหารถครอบครัว ขนาดกำลังดีเป็นรถอเนกประสงค์นะคะ วิ่งประหยัดน้ำมันด้วย และเป็นประวัติศูนย์อีกต่างหากบอกเลยว่าทั้ง 5 คันนี้เพิ่งเข้ามาใหม่ พี่ๆไม่ควรพลาดเลยค่ะ 500,000 กว่าๆเท่านั้นใครสนใจ หาสเปคนี้อยู่นะคะ จัดมาได้เลย เดี๋ยวเรามาดูกันว่าคันไหนดีคันไหนเด็ดนะคะ ตามไปดูต่อในคลิปเต็มได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆคุณผู้ชมทุกๆท่านนะคะ วันนี้ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่อัปเดตรถเข้าใหม่นะคะ ตามสไตล์มิกกี้เพชรยนต์กันอีกเช่นเคยคุณพี่ มาเจอกันกับรถที่ไม่ได้ล้างไม่ได้ขัดนะคะ สภาพกริบๆตั้งแต่แรกเข้าแบบนี้เลยคุณพี่ฝุ่นยังเกาะอยู่นะคะ อยากจะให้พี่ๆได้ชมกันว่าตัวรถที่มันเป็นเกรด A เนี่ยตั้งแต่เวลาเข้าใหม่ที่ไม่ค่อยมีที่ไหนให้เห็นกันนะคะ ว่ามันจะสภาพเป็นแบบไหนนะ บอกเลยว่าที่นี่นะคะเป็นมากกว่ารถมือสองเน้นให้ความสบายใจความจริงใจและก็คุณภาพให้พี่ๆก็ได้ใช้งานกันนะคะ มาเรามาเจอกันกับ 5 คันด้านหน้าตรงนี้เลยคุณพี่เพิ่งยกมาให้นะคะ เป็นกองทัพเลยสำหรับตัว Toyota Corolla Cross นะคะเป็นรุ่น 1.8 Hybrid เลยคุณพี่ เครื่องยนต์ Hybrid ของเขาเนี่ยก็ทำนะคะ ในเรื่องของการกินเชื้อเพลิงเนี่ยประหยัดน้ำมันได้สูงสุดอยู่ที่ 24 กิโลลิตรเลยคุณพี่ไม่ธรรมดานะคะ และเครื่องยนต์ 1.8 อัตราเร่งแรงส่งเขาดีมากๆ ถามว่าเวลาขับไกลเนี่ยเมื่อยไหมนะคุณพี่ช่วงล่างนุ่มนะคะ แล้วก็ขับง่ายขับสบายนะ แล้วก็ทัศนวิสัยเนี่ยค่อนข้างจะโปร่งโล่งเลย ด้วยเสา A ของเขานะคะ ที่มันแคบมากๆเลยนะ พี่ๆทำให้เวลาขับรถเนี่ยทัศนวิสัยในการขับขี่เราเห็นได้รอบคันกันเลยเนาะสเปคนี้สี Metal Steam ปี 2021 นะคะ รุ่น Hybrid Smart มีมาไว้ให้ ราคาอยู่ 600,000 กว่าๆเท่านั้นมาเช็คของพร้อมๆกันเลยไปะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราไปดูที่คันนี้เลย ทั้ง 5 คันเนี่ยเป็นรถหน่วยงานนะพี่ๆ เข้าเช็คประวัติศูนย์ตรงตลอดนะคะ แล้วดูไฟหน้าของเขา ไฟโคมเดิมเลย ตัวนี้เนี่ยถ้าเป็น Corolla Cross นะคะ เขาจะมีเป็นพวกโลโก้อยู่ข้างในเนี่ยเรียงตัวแบบนี้เลยนะคุณพี่ ไฟเขาจะเป็นแบบ LED แล้วเต็มระบบนะคะ ในรุ่น 1.8 Hybrid Smart เนี่ย สเปคเดิมโรงงานเขาไม่ได้มีติดตั้งไฟตัดหมอกมาให้นะ แต่คุณพี่สามารถไปติดตั้งของเดิมจากศูนย์ได้เลย เพราะว่าตัวเบ้าเขาก็มีให้ติดตั้งเพิ่มเติมแล้วเนาะ ส่วนตัวนี้นะคะคุณพี่ กันชนด้านหน้ากับตัวซุ้มล้อนะคุณพี่สำหรับสีตัวถังนะคะ สีเสมอกันเลย ช่องไฟไม่มีอ้าไม่มีแง้มเลยนะพี่ๆรวมไปถึงนะคะ กระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้าด้วยนะคะ คุณพี่นี่เลยมีไฟ LED ให้ในตัวนะ แล้วส่วนล้อแม็กของเขาเนี่ยคุณพี่คะได้เป็นล้อแม็กอลอย 5 รูเลย และตัวนี้ได้มากับยางที่ยังสภาพสมบูรณ์อยู่นะ และเรามีรับประกันให้ ถ้ายางเสื่อมสภาพยางไม่โอเคนะคะ แตกลายงาเปลี่ยนให้ใหม่หมดเลยนะพี่ๆทั้งชุดเลยนะคะ เอาไปใหม่เลยทั้ง 4 เส้นเนาะคุณพี่แล้วก็ดูด้านในหมุดซุ้มล้อบังโคลนอะไรอย่างเงี้ย สภาพปกติมากๆเลยนะ มาดูภายในกันสักนิดนึง ดูเลยคุณพี่ ไม่ได้ขัดยังไม่ได้ล้างยังไม่ได้ปัดฝุ่นยังกริบขนาดนี้นะคะ เน้นโครงสร้าง เน้นตัวมาตรฐานรถเกรด A ให้พี่ๆได้ชมกันเนี่ยกล้าโชว์ให้ตั้งแต่ตอนยังไม่ล้างไม่ขัดเลยคุณพี่ มั่นใจขนาดนั้นได้ยังไงนะ คุณพี่ดูเลยน็อตเดิมไม่ขยับนะ หรือว่าจะประวัติเนี่ยก็เช็คง่าย ประวัติเขามีเข้าศูนย์ตรงตลอดนะคะ และสภาพตัวรถเนี่ย ถ้ามันดีจริงมันดีตั้งแต่แรกเข้าเลยคุณพี่ ไม่ต้องไปดูตรงไหนมากนะคะพวงมาลัยเนี่ยไม่มีหลุดลอกล่อนเลยนะ แล้วตัวรถแทบจะไม่มีรอยเลยนะคะ อันนี้ได้จอ pop-up touch screen ไปนะ แอร์แยกปรับ dual zone นะคะคุณพี่ แล้วก็เกียร์อัตโนมัติพร้อมโหมดการขับขี่ให้ได้หลายโหมดเลยคุณพี่ มาดูด้านหลังกันต่อ เนาะ อันนี้เนี่ยจะเป็นรุ่นไฮบริดตัวเริ่มต้นนะคะ รุ่นประหยัดคุณพี่ ปกติถ้าเป็นตัวไฮบริดที่ฝาท้ายไฟฟ้าเขาจะอยู่ที่ประมาณ 700,000 ไปปลายถึง 800,000 เลยนะ แต่คันนี้คุณพี่ 679,000 บาทเท่านั้นนะคะ เริ่มต้นแค่นี้นะคุณพี่ไปจนถึงแค่ 689,000 บาท และยังได้รถเดิม ประวัติเช็คง่าย สวยสมบูรณ์แบบขนาดนี้นะคุณพี่ดู พวกคราบไม่สะอาดอย่างเงี้ย เราเช็ดเราล้างให้ทุกซอกทุกมุมเลยนะ before after บอกเลยว่าคุณพี่เหมือนได้รถใหม่เลยนะคะ ทุกคันเป็นสี Metal Stream มาล็อตเดียวกัน เป็นรถหน่วยงานคุณพี่เช็คประวัติได้ทุกคันเลยมา ลองมาดูคันนี้ดู ทุกคันเนี่ยเราคัดเกรด A มาให้นะ จะเน้นในเรื่องของหนึ่งเลยน็อตเดิมโครงสร้างเดิมนะคะ ไม่ขยับนะคุณพี่ เลขไมล์คันนี้อยู่130,000นะคุณพี่รถปี 2021 นี่เลย ตัวแท็กเนี่ยจากศูนย์ยังมีอยู่นะคะ เจ้าของเดิมยังไม่ได้แกะออกเลยนะ และก็เป็นรถที่มันน่าใช้งานมากๆ อัตราสิ้นเปลืองเมื่อกี้บอกไปแล้วเนาะ 24 กิโลลิตรนะคะ และก็ยังมีในส่วนของวารันตีแบตเตอรี่ไฮบริดเนี่ยเหลือถึงปี 2031 เลย ทุกคันคุณพี่ลองดูกันชนด้านหน้าดู ไม่มีรอยแตกไม่มีรอยหักเลยนะคะ ตัวยางเนี่ยก็จะเป็นยางในซีรีส์เดียวกันหมดเลยนะ กุญแจเป็นกุญแจ Smart Keyless ค่ะคุณพี่ เชื่อมต่อตัวแอปพลิเคชันได้นะ ผ่านมือถือได้เลยคุณพี่ แล้วก็เนี่ยกระจก part เดิมรอบคันเลยนะคะ แพลตฟอร์มช่วงล่าง TNGA ของเขาเนี่ยก็ค่อนข้างจะมั่นใจเลยในการเข้าโค้งนะคะ เวลาเข้าโค้งมันจะลดการโยนตัว แล้วก็เกาะถนนหนึบยิ่งขึ้นเนาะ แล้วตัวนี้มี Cruise Control ให้ได้ใช้งานกันด้วยพี่ๆ นี่เลย สภาพสวยๆ กริบๆแบบนี้นะคะ ผ่อนอยู่ที่เดือนละ 11,000 บาทเท่านั้นคุณพี่ ไม่ควรพลาดเลยนะสำหรับรถสวยๆ แบบนี้นะคะ มีให้เลือกตรงนี้เยอะมากๆ สเปคเดียวกันเลย รูปรอบคันมีให้ เลขไมล์อยู่ประมาณนี้คุณพี่120,000 130,000ไม่เกินนี้นะคะ หาคันไหนอะถ้าเลือกแบบอยากได้สเปคนี้อยู่พอดีแล้วราคาเนี้ยมันโดนใจพอดีคุณพี่ เลือกไมล์น้อยนะคะ มีสิทธิ์เลือกก่อนถ้าคุณพี่มาก่อนนะ เบอร์มิกกี้ขึ้นไว้ให้ด้านล่างแล้วนะคะ คุณพี่ติดต่อมาได้ตลอด 24 ชั่วโมงเลย ทั้งโทรและ add ไลน์เนาะ ป้ายทะเบียนเดี๋ยวจะแคปไว้ให้เลยนะคะพี่ๆ579,000 บาท 589,000 บาทนะคะ วารันตีแบตเตอรี่ไฮบริดเหลือทุกคัน คัดเกรด A ได้ 5 ดาวทุกคันเลยคุณพี่ ไม่มีประวัติชนหนักพลิกคว่ำทุกคันเลยนะคะ อันนี้คือการันตีให้เลยคุณพี่ ป้ายทะเบียนไหนถูกโฉลก ชอบคันไหนสเปคแบบไหนนะ ก็จัดมาได้เลยนะคะ นึกถึงรถมือสองคุณภาพนึกถึงวิกกี้เพชรยนต์ได้เลยคุณพี่ไม่ผิดหวังแน่นอนสำหรับวันนี้เนี่ยก็มากันหอมปากหอมคอประมาณนี้เนาะอัปเดตรถเข้าใหม่ เดี๋ยวจะมาเจาะลึกให้ดูเป็นคันๆเลยนะ ถ้าคุณพี่อยากดูสนใจคันไหนเป็นพิเศษ ก็โทรติดต่อก่อนได้เลยนะคะ มาก่อนมีสิทธิ์เลือกก่อนนะคุณพี่รถสวยคุณภาพรออยู่ตรงนี้นะคะ ติดต่อมาได้เลยค่ะ